สวัสดี FC ทั่วโลก FC ใหม่ FC เก่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เราอยากจะรู้บางคนก็ FC เก่าเอ้ย FC ใหม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมแม่จึงเกลียดอีผากทาง อีไหลบอรู้อีนรกเนี่ยทำไมแม่จึงเกลียดมัน นะคะ เราจะมาย้อนอดีตให้ฟัง ครั้งหนึ่งมันเคยมาที่เพชรบ้านแพง มันมาออดิชั่นนะคะบอสโจก็ไม่รับ บอสโจไม่รับมันไม่กลับ มันอ้อนวอนขอให้ FC โอนเงินให้มัน FC ก็โอนเงินให้มัน แทนที่มันจะกลับมันก็ไม่กลับ นะ ก็ต้องยอมรับละว่าคนในวงบางคนก็มีส่วนทำให้มัน มั่นใจตัวเอง และก็มีการพาไปพบคุณย่า คุณย่าพับเพียบก็เลยรับมันเป็นหลาน รับเป็นหลานเลยล่ะ ตอนนั้นกราบตีนกราบเท้ากราบถ้ามันกราบเสาไฟฟ้าหน้าบ้านได้มันก็จะกราบ มันกราบทุกจุด ศาลพระภูมิหรือลักผูกหมามันก็กราบค่ะกราบทุกจุดนั่นแหละกองขี่หมามันก็กราบเบิร์ดแถวสาวน้อยเพชรบ้าน แถวบ้านคุณย่าพับเพียบเนี่ยมันกราบทุกจุดนั่นแหละมันกราบทั่วทีปทั่วแดนค่ะ นะคะ มาฟังว่าทำไมแม่จึงเกลียดมันนะคะ ก็คือมันเนี่ย เข้าไปแล้วมันไม่ยอมออก มันไม่ยอมออกบอสโจคือเสียงไหลเสียงหลงบอสโจไม่รับอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่มีคุณภาพเขาก็ไม่รับพอบอสโจไม่รับ FC สาวน้อยบางส่วนนะคะ ด่าบอสโจยับเยินเลย ตอนนั้นอะ แล้วมันก็ไปอยู่กับเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินก็ FC เขาก็ด่า FC สาวน้อยด่าแม่หญิงนี่แหละ เพราะแม่หญิงก็ด่ากลับเพราะมันด่าบอสในวันนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้มันบอกมาขอบคุณบอสแต่มันเคยสร้างตาบาป มันหลอกลวงคุณย่า ยังเสือกมีหน้ามาขอบคุณอีก อีนรกเนี่ยเอาฟังเสียงมานะคะ
พ่อติดตามลูกคำลาตั้งแต่ออดิชั่นที่สาวน้อยโอ้ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณกำลังใจนะคะก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำนะคะ ที่แบบให้โอกาสและก็ขอบคุณผู้บริหารนะคะบอสโจ ที่ ให้ลาได้มารายการแมวล่าให้ลาได้ส้นชีวิต ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณไอ้ตุ้ยขอบคุณอาจารย์โอนะคะ ขอบคุณไอ้หมวย ขอบคุณพี่เอกนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ พ่อเข้มนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อกันชัยนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกคนนะคะ ที่ให้ โอกาสหลาเด้อค่ะ คนเดียว
นะคะ แบบว่า ปากมันนี่นะ ทำเป็นมาขอบคุณบอส แต่มึงที่มึงเล่นงานหลอกลวงแม่เขาอ่ะ คุณย่าต้องป่วยก็เพราะมึงนะอีควาย กูนี่เกลียดมึงมากเลย มึงทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่ใช่มึงคนก็ไม่ด่าบอสโจยับเยินในวันนั้นแค่บอสโจคัดคนที่มีคุณภาพ บอสโจจะไม่เอาถ้าเสียงไม่มีคุณภาพอ่ะบอสโจไม่มีทางรับค่ะ แต่พอบอสโจไม่รับให้ FC ถล่มด่าบอสโจยับเยินเลย กูนี่แหละออกมาปกป้องบอสในวันนั้นความจริงกูก็ไม่ได้ยังรู้จักกับมึง แต่ในวันที่มึงเล่นงานบอสโจกูจึงปรากฏตัวแล้วกูด่ากูเป็นคนแรกที่ด่ามึง เพราะมึงมันตอแหลไงมึงตอแหลทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เสือกมาเขิบขึ้นแดด แล้วมึงเล่นงานพี่ชายเขา มึงจะเปิดคลิปขู่พี่ชายเขาอ่ะ มันคืออะไร มึงเซ็นสัญญามึงผิดสัญญา แล้วมึงก็มาหยามเขามาเยาะเย้ยเพชรลำเพลิน วันนี้มึงเสือกมาขอบคุณพี่น้องเขา มึงนี่มันตอแหลได้โล่จริงๆนะ แหมคงอยากจะมาขึ้นเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงจงช่องคลอดสั่นละสิมึงอ่ะ มึงอย่าบอกนะมึงวางแผนจะมาขึ้นวงสาวน้อยอีกอ่ะ <laughs> อุ้ยตายแล้วทำทุกวิถีทางทำท่าโยนหินถามทางคล้ายๆว่าขอบคุณ FC สาวน้อยมึงไม่ต้องมาขอบคุณพวกกูไม่ได้ชอบมึง มึงไม่ต้องมาใช้กับว่า FC สาวน้อย FC สาวน้อยเกลียดมึงทุกคนกูจะบอกมึงรู้ ถ้ามึงจะขอบคุณโน่นมึงไปขอบคุณไอ้กลุ่มของมึงโน่น ฝรั่งบวกอะไรของมึงน่ะ FC สอสอน่ะที่ให้การสนับสนุนมึงน่ะมึงไปขอบคุณพวกนั้นค่ะ FC สาวน้อย คือกูนี่แหละตัวแทนเลยกูเกลียดมึง มึงเยาะเย้ยมึงทำลาย เพชรลำเพลิน มึงคูจะเปิดคลิป6-7 คลิป มึงมันไม่ใช่คนดีถ้ามึงมีคุณธรรมถ้ามึงเป็นคนดีอย่างน้อยมึงต้องอย่าลืมบุญคุณเขา มึงไม่ตอบแทนมึงก็ไม่ควรเหยียบย่ำ นี่มึงออกมาขู่เพชรลำเพลินยังมึงจะเปิดคลิป ประจานเขาน่ะ ฮะ วันนี้ทำเป็นมัน ขอบคุณ FC สาวน้อยมึงไม่ต้องมาขอบคุณพวกกูไม่ได้ชอบมึงควาย ไปตายไหนก็ไปมึงไม่ต้องมาขอบคุณตรงนี้ แม่ ขอบคุณที่ให้หลานขึ้นนะเขาไม่ได้ให้มึงขึ้นหรอกมึงเสอะขึ้นไปเองมึงมันหน้าด้านหน้าทนไง มึงตีหน้ามึนแล้วมึงก็ขึ้นไปแสดงกับเขาน่ะ มึงเอาเงินไปหว่านน่ะมึงจ้างไง ขอบคุณที่ให้โอกาสเขาไม่ได้ให้โอกาสมึงหรอกเขาไม่ชอบขี้หน้ามึงเพราะมึงมันไม่มีคุณภาพแต่มึงอาศัยหน้าด้านหน้าทนมึงตื้อเพื่อหวังจะขึ้นสาวน้อยให้ได้มึงนี่มันเลว และเนรคุณอันดับหนึ่งเลยมึงเนี่ยเนรคุณที่สุดในโลกกูไม่เคยพบเคยเห็น ถ้ามึงไม่เล่นงานเพชรลำเพลินกูก็ยังว่ามึงโอเคอยู่แต่มึงเสือกมากูจะเปิดคลิปจะทำลายวงเพชรลำเพลินเนี่ย สิ่งนี้คือกูดูแล้วมึงมันคนชั่ว และทำท่ามาขอบคุณสาวน้อย FC สาวน้อยมึงไม่ต้องมาขอบคุณพวกกูไม่ได้รักมึงอีควาย มึงไปขอบคุณคนที่เขารักมึงนน ขอบคุณอะไร หน้าด้านหน้าทนกูไม่เคยพบเคยเห็น ทำทุกวิถีทางเพื่อจะขึ้นจะมาหาเขาให้ได้อะ ก็หกตอแหลเดิน 7-8 กิโลนี่ก็ว่าหนักแล้ว เนรคุณทุกอย่าง ถ้ามึงสำนึกในบุญคุณบอสโจมึงไม่ควรทำลายเพชรลำเพลินอีควาย ถ้ามึงมีมารยาทมึงก็รู้อยู่คดีแพ่งอ่ะมันไม่หนักเท่าคดีอาญา ถ้ากูเป็นมึงกูจะไม่ขึ้นเวทีไหนเลยเพราะกูให้เกียรติเพชรลำเพลิน แต่มึงเหยียบย่ำเขา มึงเอาชนะทุกอย่าง ว่าเขาสารพัดสารเพ วันนี้เสือกจะมาขอบคุณมึงบ้าเปล่า มึงคิดว่า FC คนไทยโง่ทุกคนนะกูไม่โง่อาจจะมีบางกลุ่มที่โง่อันนั้นกูไม่สนใจเพราะไม่ใช่กลุ่มพวกกู แต่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเกลียดมึงค่ะ แล้วมึงถ้ามึงอยากรู้ว่าหน้าตา FC สาวน้อยเกลียดมึงหน้าตาไงดูกูนี่ล่ะ กูเนี่ยเกลียดมึงเลย กูเกลียดมึงเพราะมึงมันเนรคุณ มึงไม่เคยนะสำนึกในบุญคุณคนถ้ามึงสำนึกมึงมาขอบคุณบอสโจขนาดนั้นอ่ะ มึงจะไม่กล้าแตะพี่ชายเขา ทั้งที่เพชรลำเพลินให้โอกาสมึงถ้าไม่มีเพชรลำเพลินมึงก็ไม่ได้หน้าชื่นตาบันคนไม่รู้จักมึงขนาดนี้คนที่พาไปรู้จักคุณย่าเบิร์จริตคนแรกคือใคร ก็คือคุณพรพิรดีควาย มึงเหยียบย่ำเขาทุกอย่าง ที่วันนี้ขอบคุณที่ให้โอกาสแหละ มาขอบคุณบอสโจ บอสโจเขาเป็นใครคะ เขาบอสโจก็ถูกพวกมึงด่ายับเยินก็เพราะมึงนี่แหละ FC ต้องแตกกันเป็นสองฝักสองฝ่ายก็เพราะมึงคือต้นเหตุ มึงคือตัวแทนของความขัดแย้ง มึงคือตัวแทนของความขัดแย้ง มึงคือคนชั่วร้าย คนตอแหล คนเนรคุณ กูไม่เคยพบเคยเห็นคนที่เนรคุณที่สุดคือมึงนี่ล่ะ อีควาย กูด่าจังซี่ละ มึงจะฟ้องกูก็ฟ้องมา แหม ทำเป็นมาขอบคุณ แต่ก่อนมึงทำไมไม่ขอบคุณเขา ถ้ามึงขอบคุณก่อนหน้านี้ กูก็ว่า เออ กูก็จะชื่นชมมึงอยู่ แต่นี่มาขู่จะเปิดคลิปทำลายพี่ชายเขา แล้วเสือกมาขอบคุณน้อง FC เพชรบ้านแพง พวกกูไม่ได้รักมึงนะ คนเนรคุณอย่างมึงอ่ะ พวกกูไม่ให้ราคา แต่มึงอย่าสะเอะ มาบอกขอบคุณ FC สาวน้อย ถ้า FC สาวน้อยจริงๆ เขาไม่ชอบขี้หน้ามึง เพราะมึงทำให้บอสโจถูกด่า มึงมันคนหน้าด้านหน้าทน มึงคนทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง มึงทำลาย ทำให้แม่ของบอสต้องป่วยเพราะมึง อีควาย